สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับ ทันทีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นได้มีการประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีออกมานะครับ รัฐมนตรีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดและถูกจับตามองที่สุดก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ คุณสุรพงษ์โตวิจักษ์ชัยกุลนะครับ ซึ่งไม่เฉพาะแต่เจ้าตัวเองเท่านั้นนะครับที่ไม่คาดคิดถึงเรื่องของการได้รับการแต่งตั้งให้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสำนักโพลต่างๆหรือว่าในส่วนของประชาชนเองก็วิจารณ์เหมือนกันนะครับว่าเป็นการวางตัวบุคคลกับกระทรวงนั้นอาจจะผิดฝาผิดตัวนะครับแต่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านนี้ก็ยืนยันนะครับเมื่อได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ก็จะทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดนะครับนั่นก็เป็น ความการอธิบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับและก็ช่วงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านนี้รับตำแหน่งในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้มีการอนุญาตให้อดีตนายกทักษิณนะครับเดินทางเข้าประเทศได้ก็เลยถูกมองนะครับว่านี่เป็นผลงานชิ้นแรกของท่านสุรพงษ์โตวิจักษ์ชัยกุลหรือไม่นะครับกับการเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็มีการวิเคราะห์ต่อเหมือนกันนะครับว่าตำแหน่งนี้ที่ได้มอบหมายให้กับคุณสุรพงษ์โตวิจักษ์ชัยกุลนั้นก็เพราะว่าต้องการที่จะอำนวยความสะดวกช่วยเหลือให้อดีตนายกทักษิณนั้นสามารถที่จะกลับประเทศไทยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งสื่อบางฉบับบางสำนักก็มองเหมือนกันนะครับว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลชุดนี้จะเป็นเหมือนสายล่อฟ้าหรือว่าเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลนี้หรือไม่นะครับรายการ Hot Topic เราจะมาพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับคุณสุรพงษ์โตวิจักษ์ชัยกุลครับ สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณที่ร่วมรายการนะครับ
จอมครับ ครับ
ถึงตอนนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็แม้ว่าจะยังมันจะแผ่วไปบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังคงมีพูดถึงมีวิจารณ์กันอยู่ รู้สึกอย่างไรกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายๆประเด็นนะครับมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือท่านอดีตนายกทักษิณเป็นจุดอ่อนเป็นสายล่อฟ้าสารพัดคำวิจารณ์
ก็ ผมอยู่พรรคเพื่อไทย
ครับ
วันนี้มาทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ทุกคนก็ต้องคิดแหละครับว่าผมมาเพื่อช่วยท่านนายกทักษิณ ผมไปห้ามความคิดของเขาเหล่านั้นไม่ได้
ครับ
นะครับ แต่ผม เมื่อได้รับมอบหมายมา ก็จะทำงานทุกอย่าง เพื่อ นำพาประเทศไทยนะครับก้าวไปในสังคมโลก
ครับ อือฮึ
แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์ กลับคืนมา โดยเฉพาะ กับประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาก็ดี พม่าก็ดี
อืม
ลาวหรือแม้กระทั่งมาเลเซียเพื่อลดความขัดแย้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ใช่ครับ
ผมมองว่าการวิจารณ์ผมนั้นเนี่ย เป็นแรงผลักดัน ให้ผมต้อง มุมานะ หรือมุ่งมั่นที่จะต้องทำงานให้ดีขึ้น เพื่อจะได้ลบล้างคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้น
ครับ
แต่ผมก็ยินดีรับฟังนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าผมเนี่ยยอมรับว่าไม่ได้จบมาทาง
ครับ การต่างประเทศอ่าครับ
การต่างประเทศไม่ได้เป็นลูกหม้อของกระทรวงการต่างประเทศ
อือฮึ ครับ
แต่ด้วยพื้นฐานการที่เป็นวิศวกร จบ มาด้านวิศวะ ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ เรียนรู้
ครับ
พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆแล้วก็นำมือเรียนรู้แล้วแล้วนำมาปฏิบัติได้อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่
ครับ อืม
น่าจะเป็นที่ภาคภูมิใจ
ครับ เดือนกว่าๆของการเข้าไปทำงานร่วมกับข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
มีท่าทีที่ตอบรับ ท่าทีที่เป็นมิตรแค่ไหนอย่างไร เพราะว่ากระทรวงนี้เนี่ย อาจจะมีความพิเศษกว่ากระทรวงอื่นๆนะฮะ อย่างที่เราทราบกัน ได้รับการตอบรับกับข้าราชการเป็นยังไงครับ
ผมผมไปทำงานประมาณสองอาทิตย์นะครับ ก็ได้ไป รับฟังความคิดเห็นของข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศ ทุกท่านก็ <coughs> พูดบรรยาย
อือฮึ
ถึงงานที่ทำ
ครับ
ผมเห็นว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นกระทรวงที่มีข้าราชการน้อย ทุกท่านทำงานหนัก
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกคนมีความรักในองค์กร โดยเฉพาะความมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับต่างประเทศ
ครับ
และเป็นกระทรวงที่พูดจริงๆว่าน่าสงสารที่สุด เนื่องจากปริมาณคนเนี่ยน้อยกว่ากระทรวงอื่นๆ
อืม
เพราะฉะนั้นคนกระทรวงต่างประเทศเนี่ยต้องทำงานนอกเวลา
ครับ
ทำงานล่วงเวลาแต่ว่าก็ไม่ได้รับค่าทำงานล่วงเวลาเหมือนข้าราชการในกระทรวงอื่นๆซึ่งผมคิดว่าการบริหารจัดการภายในองค์กรเนี่ย
อืม โอที อ๋อ ครับ
ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
อือฮึ
ถ้าดูกันแล้วก็ถูกละเลยมาพอสมควร
ครับ
ที่จะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างขององค์กรใหม่
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเรื่องบุคลากร
ครับ ครับ
การตอบรับของข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศกับผมนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นระยะเวลาสั้น
อืม
แค่สองอาทิตย์
ครับ
คำวิพากษ์วิจารณ์อาจจะยังไม่มีมากนักแต่ถ้าผมทำงานไปอีกสักระยะหนึ่ง
ครับ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากข้าราชการนั้นเนี่ยจะสะท้อน
อืม
ให้ให้ให้ผม
ครับ
ได้รับฟัง
ครับแต่อย่างไรก็ตามนั่นก็คือในส่วนของกระทรวงแต่ว่าถ้าเรามองจากอดีตใน สองสาม ปีที่ผ่านมา กระทรวงการต่างประเทศจะเรียกว่าเป็นช่วงของวิกฤตก็ได้นะครับ ประเทศไทยเองในสายตาของอาเซียนเรากลายเป็นตัวตลกเรากลายเป็นตัวปัญหา
ครับ
จากกรณีสืบเนื่องจากความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
ครับ
พอมาถึงท่านท่านจะฟื้นฟูอย่างไรจะสร้างภาพพจน์ฟื้นฟูเกียรติเกียรติภูมิเกียรติยศศักดิ์ศรีของข้าราชการกระทรวงหรือแม้แต่ประเทศไทยเองในสายตาของอาเซียนและต่อชาวโลกอย่างไรและความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชาจะฟื้นฟูกันอย่างไร
ครับผมผมวันนี้ผมได้พูดกับข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศว่าเราต้องช่วยกันฟื้นฟูศักดิ์ศรี
อือฮึ
ความเป็นกระทรวงการต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะการบริการให้กับประชาชน แล้วก็ด้วยความตั้งอกตั้งใจของข้าราชการนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวผลักดันช่วยกันกับผมนะครับในการทำงานที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นปัญหาค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน และมีประเด็นหลายๆประเด็นที่ที่มีเรื่องกันอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งต้องรีบแก้ไข
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่อยากให้สังคมไทยมองว่าการที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับกลับขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางกัมพูชาเนื่องจากท่านนายกทักษิณ
อืม
เคยเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรต่อมีอะไร
ครับ
ผมอยากจะให้คนเอาความคิดอันนี้ออกไปก่อน นะครับ เพื่อที่จะให้โอกาสเราทำงานเราจะพิสูจน์ตัวเองครับถึงแม้ว่าท่านนายกทักษิณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราก็ต้องเสริมสร้างให้มันดียิ่งขึ้นนะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่ว่าต้อง
อืม
ถูกกล่าวหาว่าเป็นเพราะ
ครับ แต่แต่การมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรัฐบาลยิ่งลักษณ์กับทางรัฐบาลกัมพูชาก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ท่านกังวลคืออะไร
ครับ ถูกต้อง คือผมเป็นห่วงฮะคนที่พยายามที่จะมองว่า
ครับ อ๋อ จะมีการไปแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
เหมือนกับฮั้วกันอะไรทำนองนั้นที่เป็นข่าวออกมาผมไม่อยาก
อ่าครับ ครับ คือแทนที่จะเป็นประโยชน์ของบ้านเมืองประเทศชาติกลายเป็นประโยชน์ส่วนตัวส่วนบุคคลไป
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ทีนี้ทำอย่างไรถ้าอย่างนั้นไม่ให้เกิดประเด็นนี้ขึ้น
แล้ว พูดต้องต้องบอกว่าวันนี้ภาพต่างๆเริ่มกลับคืนมาดีขึ้นนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ทางท่านฮอนำฮง
อืม
ท่านมีหนังสือแสดงความยินดีกับการรับตำแหน่งของผมและท่านได้เชิญผมไปเยี่ยม
ครับ
แม้กระทั่งท่านนายกฮุนเซนได้มีหนังสือแสดงความยินดีกับท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับที่จะเชิญไปเยี่ยมนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็วันที่สิบห้ากันยาที่จะถึงเนี่ยนะครับผมกับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปกัมพูชา
ครับ อืม อืมครับ
นะครับแต่เวลาไหนนั้นเดี๋ยวกำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนที่จะตกลงกันวันที่สิบห้าแน่นอน
แต่ว่าวันที่สิบห้าแน่ๆ ครับครับ
ก็จะเดินทางไปเพื่อที่จะไปแนะนำตัวเอง
อืม
นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าอันนี้แหละคือก้าวแรกที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ครับ พูดครับเชิญพูด
มี ครับมีนักวิชาการ
ครับ
หลายๆคนก็มองว่า ข้อพิพาทต่างๆนั้นเนี่ย ควรที่จะเป็นระหว่างสองประเทศ
อ่าฮะ
โดยไม่มีประเทศที่สามเข้ามายุ่งซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยการพูดถึง
ครับ
two state solution เนี่ยที่ที่เวลามีการ
อืม
บาดหมางกันขึ้นมาระหว่างประเทศเนี่ยการที่ประเทศคู่คู่กรณีมาพูดคุยกันให้จบมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งเราก็มองสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็มองว่า
นั่นหมายถึงว่าท่านก็จะยังใช้นโยบายในกรอบของทวิภาคีแก้ปัญหาไทยกัมพูชาไม่ต้องให้ศาลโลกไม่ต้องให้
ถูกต้องถูกต้องครับ
ยู เอ็น ไม่ต้องให้อาเซียนเข้ามา
อยากจะอยากจะเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอย่างกรณีศาลโลกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สองปีเต็มๆที่หลังจากที่ทางกัมพูชาได้ยื่นเรื่องฟ้องร้องขอให้ตีความ
ครับ ครับ อืม ครับ
ไปยังศาลโลกแล้วแล้วก็รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย ได้ละเลยสองปีเต็มๆเนี่ยคือไม่พยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆมันก็เป็นเรื่องที่ยืดเยื้อต่อ
อืม ครับ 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 อืม
ต่อมาถึงถึงรัฐบาลนี้ครับ
ครับ เป็นไปได้ไหมครับท่านหลังจากที่ท่านไปพบกับทางสมเด็จฮุนเซนแล้ว ขอคุยกันบอกว่าไอ้ที่ยื่นไปที่ศาลโลกเนี่ยถอนกลับมาใช่ได้ไหมและเรามาคุยกันในระบบทวิภาคีมันจะง่ายขึ้นหรือเปล่า
ก็ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกันก็อาจจะต้องเรียนปรึกษากับทางกัมพูชาท่านนะครับ
อืมเพื่อให้เพื่อให้มาเป็นเรื่องของทวิภาคีอย่างแท้จริง
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทำ
ถอนเรื่องจากศาลโลกออกมา
ครับผมครับผม
ถ้าทำถึงแม้ว่ากระบวนการทางศาลโลกมันเริ่มไปแล้วในระดับหนึ่งเนี่ยถ้า ให้ทางกัมพูชาถอนมันก็มันก็ทำได้ใช่ไหมครับ
มันผมผมเข้าใจในขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยนะครับก็ว่าอาจจะทำได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องพูดคุยกันก่อน
อืมครับ
ว่าเราจะเป็นอย่างไร
ครับ
ทำได้หรือไม่นะครับแต่ผมอยากจะเรียกร้องคนกลุ่มหนึ่ง ที่ที่
อืม
เคยมี ความไม่ชอบในสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องต้องเปิดใจให้กว้าง
ครับ
เอาเอาสิ่งเหล่านี้ออกจาก
อืม
ความนึกคิดไปก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่ารัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ เราต้องการทำทุกอย่าง
อืม
เพื่อผลประโยชน์ของคนไทย
ครับ
เพื่อประเทศนะครับเราไม่ได้มีอะไรแอบแฝงหรือ มีผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างที่ประชาชนส่วนหนึ่งพยายามที่จะเข้าใจกัน
จะต้อง จะต้องทำให้เขาเข้าใจอย่างไรว่ารัฐบาลเพื่อไทยเข้ามา แก้ปัญหาไทยกัมพูชาบนพื้นฐานของประโยชน์ของประเทศไม่ใช่ของกลุ่มใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคือคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเขาเขาเห็นต่างจากเพื่อไทยเนี่ย
คือ ครับผมผมตั้งใจจะทำอย่างนี้ครับคือรัฐบาล
ครับ
ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ เราก็จะทำทุกอย่างเปิดเผย ผมจะทำอะไรหรือผมจะพูดอะไร
ครับ
ผมก็จะนำเสนอให้สื่อมวลชนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
อืม
แต่อยากจะเรียกร้องว่าสื่อมวลชนต่างๆที่นำเสนอนั้นต้องเสนอบนความจริง
ครับ
บางครั้งเราพูดอย่างหนึ่งไปเสนอเป็นประเด็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งไม่ตรงกับ
อืม
ที่ผมพูดหรือที่ให้ข่าวไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สร้างความ
ครับ อืม
ร้าวฉานหรือความอะไร
อ่า ความขัดแย้งเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะครับ
ครับผมอยากจะเรียกร้องให้สื่อมวลชนทุก
อืม
แขนงครับว่า วันนี้ยุติ
ครับ
ทางการเมืองนะครับเรามาทำเพื่อประเทศชาติกัน
อืม อืมครับครับ
แล้วก็ทำทุกอย่างโปร่งใสครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ตื่นเถิดประเทศไทย ตื่นเถิดคนไทย ตื่นมารับอาหารสมอง เปิดมุมมองใหม่ๆ ประเทศไทยต้องต้องปฏิรูปโครงสร้างการเมืองอย่างไร แบบที่จะทำให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น อียิปต์ตุนิเซียนี่ยังดีกว่า เพราะอย่างน้อยสถาบันหลักไม่ได้ออกมาเข่นฆ่าประชาชน
ตื่นมาร่วมเปิดคลังวิชาการ วิเคราะห์ความเคลื่อนไหวรอบวัน บ้านเมืองกลับตาลปัตรมีหมูเนี่ยกินไม่ได้ หมูมันถูก แต่จะไปปรุงเนี่ยไอ้เครื่องปรุงมันแพง เมื่อไหร่ทหารจะมาพูดถึงเรื่องน้ำมัน น้ำตาล นมข้น
ฮะฮะ
กล้วยทอดเต้าหู้ทอด ในฐานะความมั่นคงบ้าง
ตื่นเพื่อรู้เท่าทันสื่อ รู้เท่าทันสถานการณ์ มันล็อกไว้แล้วแบ่งสีแบ่งขั้วเนี่ยมันชัดมาก
พบกับเราใน Wake Up Thailand ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาที่นี่ทาง Voice TV
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Intelligence กับผมจอมเพชรประดับ
ความรู้สึกของพี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาต้องการแบ่งแยกดินแดนออกไปไหมคะ
สี่แยกราชประสงค์ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมการค้าที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง
ค่าแรงสามร้อยทั่วกันหมดเหมือนกันหมดทั่วทั้งประเทศแบบของพรรคเพื่อไทยนี่ผมกังวลใจอยู่เหมือนกัน
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับคุณสุรพงษ์โตวิจักษ์ชัยกุลนะครับพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาการที่จะสร้างภาพลักษณ์ของประเทศ หลังจากที่ระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานั้นประเทศไทยอาจจะ ดูไม่ได้รับความเชื่อถือเชื่อมั่นในสายตาของอาเซียน หรือแม้แต่ในสายตาของชาวโลกมากนักนะครับ แต่นับจากนี้ไปนโยบายด้านการต่างประเทศจะมีความชัดเจนมากขึ้นแค่ไหนอย่างไร นี่คือคำตอบและคำอธิบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ การเดินทางไปกัมพูชาของท่านและกับท่านนายกด้วยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนไทยอยากเห็นรัฐบาลนี้แก้ปัญหานั่นก็คือการช่วยเหลือคนไทยสองคนนะครับ คุณวีระและคุณราตรีที่ติดคุกอยู่ที่กัมพูชา มีแนวทางอย่างไร แล้วก็จะทำอย่างไรถึงให้ทั้งสองคนนี้สามารถที่จะหลุดออกมาจากหลุดพ้นอิสรภาพหรือได้รับอิสรภาพมาจากคุกของกัมพูชาได้
สำหรับการเดินทางที่จะไปกันในวันที่ สิบห้า เนี่ยนะครับ อาจจะมีเวลาค่อนข้างจำกัด เพราะว่าเป็นการเปิดตัวคือไปแนะนำตัวของท่านนายกกับตัวผมนะฮะ
ครับ
ถ้ามีโอกาส
อืม
ต้องพูดคุยเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีโอกาสเนี่ยผมคงจะต้องหาโอกาส
อืม
ที่จะไป
ครับ
กัมพูชาอีกครั้งหนึ่ง
อืมครับ
เพราะผมมองว่าการที่พี่น้องประชาชนคนไทยในต่างประเทศเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเนี่ย ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแม้กระทั่งข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ก็ต้องให้การดูแลนะครับให้การ ช่วยเหลือ
อืมครับ
โดยเฉพาะคุณราตรีกับคุณวีระเนี่ย
ครับ
ผมได้ติดตาม
อืม
จากกระทรวงการต่างประเทศเราก็ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือ
ครับ อืม
มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นทางญาติพี่น้องที่จะเดินทางไปเยี่ยม
ครับ
นะครับทางสถานทูตไทยในกัมพูชาก็ได้ประสานกับทางการกัมพูชา ให้ไปเยี่ยมได้บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วในกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ให้ความช่วยเหลือคุณทั้งคุณวีระทั้งคุณราตรีในหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับ
อืมครับ ครับ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ที่เราต้องให้การช่วยเหลือนะครับถ้ามีโอกาสทันทีก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือครับ
ครับครับ ก็จะต้องเร่งช่วยเหลือทันทีนะครับ อันหนึ่งที่ต่อเนื่องจากเรื่องของขอพระวิหารเรื่องของมรดกโลกก็คือเรื่องของการที่เราถอนตัวจากการเป็นภาคี
ครับ ครับ
มรดกโลกสุดท้ายรัฐบาลนี้ชัดเจนแล้วยังครับว่าเราจะถอนหรือจะต้องกลับเข้าไปใหม่
ก็บังเอิญโชคดีนะครับที่ท่านรองสุวิทย์คุณกิติท่านไป แถลงการว่าจะถอนออกจากภาคีมรดกโลก
อ๋อ ครับ
แต่ปรากฏว่ายังไม่เป็นทางการ
อ๋อ
จะเป็นทางการก็ต่อเมื่อมีรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศลงนามในตราสารแล้วก็ส่งไปให้ผอ.ยูเนสโก
ครับ
แล้วก็จะมีผลหนึ่งปีให้หลังนะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้น และหลังจากที่ผมมาปฏิบัติหน้าที่เข้าประชุมครม.นัดแรกท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้
ครับ
มีบัญชาให้ผมเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับซึ่งผมก็ได้ดำเนินการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาชี้แจง ข้อมูลต่างๆว่าผลดีกับผลเสียเป็นอย่างไร
อืมครับ
ซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าการที่ถ้าเราถอนตัวออกเนี่ยเรามีแต่ผลเสีย
อืม
ไม่มีผลดีเลย
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผมก็จะนำสรุป ไปยังคณะกรรมการของของชาติเราที่ตั้งเรื่องนี้นะครับ
อืม ครับ อืม
เพื่อที่จะนำเสนอเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งก็แนวโน้มก็คิดว่าเราน่าจะคงอยู่ในภาคีอนุสัญญานี้ต่อไปนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศ
อืม ภาคีต่อไปครับ ทีนี้ ใช่ครับในส่วนของศาลโลกมติชั่วคราวที่จะให้มีการถอนทหารออกบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้
ครับ
เราปฏิบัติไปแล้วยังฮะหรือยังคงต้องรออะไรกันอยู่ในระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือต้องกลับไปคุยกันใหม่ยังไง
ก็ หลังจากที่มีคำสั่งศาลให้มีออกมาตรการชั่วคราว
ครับ
เราก็ได้ดำเนินการประชุมกันนะครับแล้วก็รัฐบาลที่แล้วก็ได้ พูดง่ายๆโยนมาให้รัฐบาลนี้เป็นคนทำผมก็ดำเนินการทุกอย่างตามที่รัฐบาลที่แล้วได้ทำไว้
ครับ
ตอนนี้ก็มีการพูด กันเรื่องว่าจะมีการปรับกำลังออกจากพื้นที่อย่างไร
อืม ครับ
แล้วก็บังเอิญโชคดีที่มาตรการชั่วคราวเนี่ยมันทำทั้งสองฝั่งเท่ากันกัมพูชาทำอะไรไทยก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับซึ่ง
อืม
ทั้งหมดเนี่ยพอเราทำดำเนินการอะไรแล้วเราก็ต้องแจ้งกลับไปที่ศาลโลกให้ทราบว่าเราได้ดำเนินการสิ่งเหล่านี้
ครับ ทางเขาก็ต้องแจ้งศาลโลกเหมือนกันใช่ไหมครับ
เช่นกันครับแล้วก็ศาลโลกจะมีการนั่งพิจารณาอีกครั้งหนึ่งประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
พฤศจิกายนปีนี้นะครับซึ่งซึ่งก็จะได้ข้อสรุป
อืม
ว่าการมาตรการชั่วคราวนั้นเป็นอย่างไรและอาจจะมีการพิจารณาตีความ
ครับ อืม
คำพิพากษาเมื่อปี
ครับ
สองห้าศูนย์ห้า นะครับ
อืม
ว่าเขตแดนนั้นเป็นอย่างไรก็ก็คิดว่าน่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้
ครับ อืมครับ
แต่ขั้นตอนทั้งหมดที่รัฐบาลชุดนี้ทำยังทำเหมือนที่รัฐบาลท่าน นายกอภิสิทธิ์ทำไว้ไม่ว่าจะเป็นทีมทนายก็ดีทีม
อภิสิทธิ์จะทำครับ อืม
การสู้คดีในชั้นศาลก็ดีใช้ทีมเดิมหมดเลยครับแล้วก็หวังว่าน่าจะได้ข้อสรุปครับผม
ครับ อืม ครับ จะได้ไม่สับสน ครับครับเรื่องของการความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชาแล้วก็แน่นอนความเข้าใจของคนไทยกลุ่มหนึ่งที่บอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยมีความใกล้ชิดอย่างใกล้ชิดกันมากกับทางรัฐบาลของสมเด็จฮุนเซนเนี่ย ทีนี้ทางรัฐบาลไทยหรือท่านเองจะยืนยันอย่างไรว่าการที่จะ สร้างความสัมพันธ์ฟื้นฟูความสัมพันธ์การจะแก้ปัญหาเรื่องชายแดนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นการทำบนพื้นฐานของประโยชน์ของประชาชนของประเทศไทยจริงๆไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์ส่วนบุคคลส่วนคณะ อันนี้มันมันจะต้องพิสูจน์กันด้วยอะไรหรือว่าจะยืนยันอย่างไร
ผมผมอยากจะยกตัวอย่างอย่างเรื่อง เอ็ม โอ ยู
ครับ
สองห้าสี่สี่ ที่พูดถึงพื้นที่ทับซ้อนในทะเล
อืม
ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เนี่ย เกิดขึ้นตั้งแต่สมัย ท่านนายกชวนคือ สองห้าสี่สอง
ครับ
ไล่มานะฮะที่จริงเกิดขึ้นมานานด้วยซ้ำแล้วก็มีข้อตกลงกันจนมาถึงรัฐบาลท่านนายกทักษิณ
ครับ
แล้วก็เลยมี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ที่ขณะนั้นท่านสุรเกียรติเสถียรไทยท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งที่จริงมันมีข้อตกลงแบ่งผลประโยชน์ในการที่จะบริหารพื้นที่ทับซ้อนในทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ขณะนั้นเนี่ยพอท่านนายกทักษิณท่านทำอะไรท่านก็พูดให้นักข่าวฟังแต่ตอนนั้นยังไม่เป็นประเด็นร้อน
ครับ
คนก็เลยมองข้ามไปแต่พอมาถึงรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
โดยประกาศตลอดเวลาว่าจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เพราะว่ารัฐบาลกัมพูชาแต่งตั้งท่านนายกทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาโดยอ้างเหตุผลแค่นี้
ครับ อืม
ทุกคนก็เชื่อว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนั้นเนี่ยถูกยกเลิกไปแล้ว
อืม
แต่ปรากฏว่าหนึ่งปีให้หลังหนึ่งปีกับสิบห้าวัน
ครับ
เอ็ม โอ ยู นั้นถูกมติครม.ยกเลิกเมื่อสิบพฤศจิกายนสองห้าห้าสอง
ครับ
แต่พอมายี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าห้าสาม คณะรัฐมนตรีได้แต่งตั้งท่านสุเทพเทือกสุบรรณมาเป็นประธาน
อืม
คณะกรรมการในเรื่อง เอ็ม โอ ยู นี้อีก
ก็แสดงว่าไม่ยกเลิก
ซึ่งแสดงว่า เอ็ม โอ ยู นี้มีชีวิตอยู่อย่างต่อเนื่องแต่สังคมไทยเนี่ยเข้าใจผิดละว่ายกเลิกไปแล้ว
อ๋อ อืมครับ ครับ
แสดงว่า เอ็ม โอ ยู นั้นเนี่ย ก็ได้พูดถึง มีการที่ไปประชุมลับอะไรกันนะครับ
ครับใช่ครับ
ก็อาจจะพูดเรื่องผลการแบ่งอะไรผลประโยชน์อะไรก็สุดแล้วแต่ท่าน
ที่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 มีการพูดถึงเรื่องการแบ่งผลประโยชน์เป็นการแบ่งผลประโยชน์ระหว่างคณะบุคคลหรือเป็นผลประโยชน์ของบ้านเมือง
ระหว่างประเทศของประเทศฮะตั้งแต่สมัยท่านนายกทักษิณแล้ว
ของประเทศนะ ที่ที่ ที่ท่านสุเทพไปอ่ะ
ไม่ท่านสุเทพนี่ผมไม่รู้เพราะเป็นความลับ
อ๋อครับ
แต่สมัยท่านนายกทักษิณสมัยนั้นเนี่ยได้พูดกันครับ
อือฮึ
ว่าถ้าส่วนไหนที่อยู่ใกล้เขตชายฝั่งทะเลประเทศไทยเราก็จะได้ส่วนแบ่งมาก
อืม ครับ
นะฮะ อันไหนใกล้เขมรทางกัมพูชาก็จะได้ส่วนแบ่งมากตรงกลางก็แบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
คือค่อนข้างที่จะยุติธรรมอยู่แล้ว
ครับครับ
แต่ประเด็นการที่นำมาเป็นประเด็นการเมืองโดยอ้างว่ามีผลประโยชน์ซ่อนเร้นหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาเพราะการเมือง
อืม ครับ
แต่วันนี้ เอ็ม โอ ยู นั้นเนี่ยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ต่อเนื่องก็แสดงว่า เราสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้
ครับ
แต่ทั้งนี้ในการดำเนินการต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำทุกอย่างให้โปร่งใส
อืม
ผมเรียนตรงๆว่าถ้า ผมมีโอกาสที่จะต้องทำเรื่องนี้
ครับ
ในอนาคต ผมจะเปิดเผยฮะ
อืม
ผมจะไม่ไปประชุมลับๆไม่ต้องการให้สังคมไทยหรือประชาชนคนไทยเกิดข้อกังขา
อืม ครับ
ว่ามีประโยชน์ทับซ้อนหรือมีประโยชน์ซ่อนเร้น
ครับ
เพราะในพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยหลังสุดเนี่ยนะครับ
อืม
ต่างชาติ พยายามที่จะมาลงทุนแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งๆที่ถ้าเรามีข้อตกลงตั้งแต่อดีต
อืม
ปตท.
ครับ
ของเราสามารถจะไปทำแท่นขุดเจาะได้
อืม
ทำประโยชน์ได้ได้สัมปทานแน่นอน
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
มาตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา
อืม
ผมว่าการเมือง
อืม
เล่นกันจนทำให้ประเทศชาติเสียหาย
ครับ ครับครับ
ผมอยากจะเรียกร้องผ่าน
ครับเชิญ
คุณจอมเนี่ยไปถึงพรรคฝ่ายค้าน
ครับ
ขอร้องครับเลิกเลิกการเมือง
อืม
เลิกเอาการเมืองมาทำลายประเทศไม่เอาละครับ
อืม ครับ
อยากจะฝากไว้ครับ
อืมครับจริงๆมีหลายคำถามมากที่อยากจะถามท่านแต่ทางโปรดิวเซอร์บอกว่าหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไว้ไว้คุยกันอีกทีขอบคุณท่านมากครับที่มาร่วมรายการขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ นะครับ เอาไว้โอกาสหน้า ครับผมครับขอบคุณครับครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ